ก็สวัสดีด้วยนะครับสำหรับคนที่หลงเข้ามาชมคลิปนี้นะครับและในคลิปนี้ผมจะมาเล่นตำแหน่ง mage นะครับเป็นตำแหน่งที่กดยากมากนะครับถ้าไม่เล่นกับเพื่อนและในตานี้ผมจะมาเล่นฮีโร่อดีตลูกรักนะครับนั่นก็คือพ่อหนุ่มหมัดไฟที่ต่อยใครไม่เคยโดนเลยครับนั่นก็คือแรสนั่นเองนะครับหลังจากที่ไม่ได้เล่นตัวนี้นาน เรามาดูกันว่าจะรุ่งหรือจะร่วง เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปรับชมในเกมนั้นเลยครับเปิดเกมมาผมก็เตะยอดหน้าอเลเตอร์ไปหนึ่งทีแล้วก็ต่อยหมัดไฟซ้ำไปอีกหนึ่งทีและทุกคนเห็นอะไรไหมครับถ้าไม่เห็นเดี๋ยวผมจะย้อนให้ดูอีกที ถ้ายังจำแก๊กจากคลิปที่แล้วได้ นั่นแหละครับ คนเดียวกัน จากนั้นผมเห็นอารัมเดินมา ผมก็เลยงัดไปหนึ่งที แล้วก็ถีบหน้าไปอีกหนึ่งที และแก๊กก็ดึงระยะเผาขน แล้วอเลเตอร์เห็นอารัมโดน ผมก็เลยจะต่อยไปแต่ต่อยไม่โดน ผมก็เลยมาเตะอารัมแก้เขินไปหนึ่งที จากนั้นป่าผมก็มาเติม ผมก็เลยต่อยอารัมโชว์ไปหนึ่งที แล้วผมก็จะเข้าไปงัด แต่งัดไม่โดน ผมก็เลยต่อยไปอีกหนึ่งที อารัมทน damage ไม่ไหวเลยเข้าไปเก็บเลือดหลังป้อม ผมก็เลยต่อยไปอีกหนึ่งที แล้วแก๊กก็ดึงแต่ดึงไม่โดน แล้วป่าเขาก็มาเติม ผมก็เลยต่อยไปแต่ต่อยไม่โดน แล้วทุกคนก็แยกย้ายกันไปเติบโต ดูเหมือนข้างบนจะมีประเด็น ผมกำลังจะไปช่วยแต่ช่วยไม่ทัน แล้วผมเห็นอเลเตอร์อยู่ในป่าคนกำลังจะต่อยแต่อารัมมารับแทนผมเลยงัดหน้าไป แล้วก็โยกถีบขาคู่ไป แล้วก็ต่อยซ้ำไปอีกหนึ่งที และแกก็ดึงป่าไปจังหวะนี้ผมก็เลยหนีมา ดูท่าแก๊กจะไม่ไหวแก๊กก็เลย flick ออกมาอารัมปล่อยเสือมาก็เลยมึนไปสามวิ ดูเหมือนข้างบนจะมีประเด็นกันอีกแล้ว ผมก็เลยต่อยไปแบบแกล้งๆแค่แกล้งเฉยๆ flicker เลยเหรอพี่อเลเตอร์เห็นเพื่อนตกใจเลยเข้ามาถามว่ามีถั่วไหมไม่มีหรอกถั่วมีแต่อันเนี้ย จังหวะนี้อเลเตอร์ไม่พอใจเลยส่งสติกเกอร์ให้แก๊กแล้วก็ล็อกคาสติกเกอร์ มันถึงเวลาแล้วที่ผมต้องใช้วิชาลับหายตัวไปดันอเลเตอร์ แต่ความชิบหายไปตกที่ carry ผมดันอรวยหัวคำมาด้วยทำให้ carry โดนจับเกือบดอง ความซวยของ carry ยังไม่จบ ขนาด flicker ยังหลบไม่พ้น เลยด้องไปตามระเบียบ ใช่ครับผมก็ด้องเช่นกันมัวแต่ดูเพื่อนไม่ดูตัวเองเลย และความชิบหายก็เกิดข้างบนอีกแล้วแก๊กกับ carry ที่กันข้างบนอยู่ก็เหมือนจะกันไม่ไหวฝั่งนั้นเขามาโถมกันมากเกินไปทำให้แก๊กลงไปคุยกับรากมะม่วง แต่ carry เขาดูห้าวนะครับผมก็เลยต่อยไปแต่ต่อยไม่โดนเลยเข้าไปงัดแล้วก็ถ่ายออกมานึกว่าจะการันตีได้หนึ่ง kill แต่ไม่ใช่ ผมสัมภาษณ์ตรงไหน ผมใส่ทุก skill เลยนะทำไมผมไม่ได้ จบจากข้างบนก็มาตรงกลาง ตรงกลางมีประเด็นอีกแล้วเหมือนอเลเตอร์จะดัก carry แต่ carry รู้ทันก็เลยโดดเข้าใส่เลยจังหวะนี้ผมต้องไล่ kill อ่ะโอเคไม่ได้ หลังจากที่อเลเตอร์ลงไปคุยกับรากมะม่วง เราสามคนก็ต้องมาเอาป้อมกลาง แกก็ดึงอรวยหัวคำเข้ามาได้ แล้วก็ดูดแต่อรวยหัวคำมีล้าง ผมก็เลยใช้วิชาที่เรียนมาจากดาวยาโดแลกเลยการันตีได้มาหนึ่ง kill และ carry ก็โดนยาบาด้องไปต่อหน้าต่อตาสมน้ำหน้าอยากแย่ง kill ไปต้องสอง kill creep ก็เข้าป้อมก็เลยเอาป้อมกลางไป ดูเหมือน mage กับ carry จะไม่พอใจก็เลยจะมากันป้อม แต่โดนแก๊กดึงผมก็เลยงัดและใช่ครับ ผมไม่ได้ kill อีกแล้ว ป้อมกลางดูเหมือนจะว่างๆผมก็เลยจะไปสอยสักหน่อย แต่เอาเลยหัวคำมาอีกแล้ว แกก็เลยดึงมา มึงมานี่มาคุยกันตรงนี้ แต่ผมไม่อยากคุยด้วยผมเลยเดินหนี แกก็เลยเดินตามมาอารัมบอกจะไปไหนมานั่งคุยกันตรงนี้ คุยอะไรกันอ่ะผมเลยงัดไปหนึ่งที แกก็อยากคุยด้วยก็เลยดึงมาแล้วก็ดูช็อตนี้คือดูสวยมาก แต่ combo แก๊กแล้วมันก็มีปัญหาตลอด แต่กันนะ เล่นดีขนาดไหนก็ไม่ได้ kill carry จะเอา kill คนเดียวเลยมั้ง ไม่แบ่งให้เลย เออด้องไปซะสมน้ำหน้า และทุเรนก็ปล่อย Thunderbird ได้ kill แบบการันตี และแก๊กเห็นหนุ่มช่างกลถือค้อนมาก็เลยดึงแล้วก็ดูผมทั้งต่อยทั้งงัดก็ยังไม่ได้ kill เหมือนเดิม เล่นมาจนจะจบเกมอยู่แล้วยังได้แค่สอง kill เองแล้วเมื่อไหร่จะได้ kill ที่สามเนี่ยวาสนาเราคงได้แค่ assist ละมั้งแก๊กก็ดึงอรวยหัวลำมาอีกแล้วตั้งแต่เล่นมานี่ดึงแต่แทงเลย ดึงมาก็โดนล็อกด้องไปทั้งคู่เลยฟอร์เรนเข้าไปลำในป้อมก็เลยโดนล็อกเป้านิ่งขนาดนี้ผมก็เลยต่อยเข้าไปแล้วก็ flick ไถออกมาการันตีได้หนึ่ง kill แล้วผมก็ด้องไปตามระเบียบไปห้าวในป้อมเขาตูเลนก็ Thunderbird kill carry ไปแบบการันตี จังหวะนี้แก๊ก flick จะดึง mage แต่อารัมมารับแทนแก๊กจะดูดแต่ดูดไม่ทันก็เลยโดนล็อก ระหว่างโดนล็อก carry เราก็ซอยไม่พักเลย เข้าไปล้วง carry แต่โดนสกัดดาวรุ่งก่อนก็เลยลงไปคุยกับรากมะม่วง ทีมเกิดขนาดนี้ก็ต้องจบเกมได้แล้ว เลยพากันมาออหน้าบ้าน ผมเลยจะโชว์แอค flicker ulti เข้าไป แต่กด flicker ไม่ติดก็เลยลงไปคุยกับรากมะม่วง ถ้าดันมาขนาดนี้แพ้ในร้องไห้เลยนะ และในตอนนี้ก็ได้มาอีกหนึ่งดาวนะครับ ถึงจะไม่ได้เล่นตัวนี้นานแต่ก็ไม่ได้แย่นะครับ ไม่ได้แย่ที่แปลว่าได้ที่โหลนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าชนะแล้วกันครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ mage ตัวนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบหรือต้องปรับปรุงตรงไหนสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ